เรียนคณะคุณครูประจำชั้นนะครับม.1 ถึงม.3 ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์ขอเวลาประมาณสัก20 นาทีนะครับในการชี้แจงโครงการสอนโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนด้านวิชาการและทักษะ ชีวิตนะครับก็คือเรื่องของ Up Skill ในปีการศึกษาที่เทอมที่แล้วเนาะ วันนี้เราจะต่อเนื่องมาที่เทอมที่2นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะดำเนินการเดี๋ยวมาสเตอร์ขอเช็คนิดนึงนะครับตอนนี้ เรา สื่อสารไปตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 นะครับครบทุกห้องเรียนเนาะไม่แน่ใจว่าตอนนี้สัญญาณห้องไหน มีปัญหาไหมครับ คือตอนนี้เราสื่อสารได้ทางเดียวเนาะคงต้องส่งมาทางไลน์ นะครับ เดี๋ยวลองเช็คก่อน ถ้าเดี๋ยวอีกสัก1 นาทีนะครับถ้าไม่มีการแจ้งมาในไลน์เราจะถือว่าทุกห้องได้รับสัญญาณชัดเจนนะครับจะได้ดำเนินการได้เลยนะครับ การสื่อสารวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการบันทึกเทปเนาะ อัดวิดีโอไว้นะครับให้นักเรียนสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับภายในวันนี้เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็จะมีการอัพขึ้น YouTube เลย นะครับเพื่อจะได้ดำเนินการตามเวลาที่กำหนด ตอนนี้ม.1 ไม่มีแจ้งมานะครับม.2 ไม่มีแจ้งม.3 ก็ไม่มีแจ้งเข้ามา โอเคครับทางนั้นมาสเตอร์เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะมาสเตอร์ขออนุญาตเริ่มกิจกรรมการชี้แจงเรื่องของ Up Skill เลยนะครับ มาสเตอร์ขอเริ่มตรงนี้ เดี๋ยวขอชี้แจงพวกเราก่อนนะครับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเสริมทุกรายการของโรงเรียนนะครับมันมีกี่ประเภทเนาะประเภทที่1นะครับ เขาเรียกว่าคาบส่งเสริมวิชาการถ้าในระดับม.ต้นเราเรียกว่า Up Skill เนาะเราเรียนในคาบ8ทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์นะครับส่วนของพี่ม.ปลายเขาจะไม่ได้เรียนในคาบ8นะครับพี่ม.ปลายจะถูกไปจัดให้อยู่ในเรียน2คาบต่อสัปดาห์นะครับในวันที่กำหนดให้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ม.4 ม.5 ม.6 เขาจะเรียนคนละวันกันนะครับแล้วก็ประเภทที่2ประเภทเสาสร้างสรรค์เสาสร้างสรรค์ ก็จะมีอยู่2ประเภทเหมือนกันนะครับก็คือประเภทของการที่นักเรียนเรียนตามแผนการเรียนเนาะเช่นนักเรียน gifted นะครับหรือนักเรียนกลุ่มศิลป์กลุ่มอะไรที่เขาบังคับเหมือนว่าเป็นบังคับเรียนในตามโปรแกรมจะถูกเรียนวันเสาร์ด้วยนะครับส่วนกลุ่มทั่วไปก็จะมีนะครับเป็นเรื่องของการสมัครใจเรียนนะครับวันเสาร์นี้มี2กลุ่มเนาะแล้วก็ประเภทสุดท้ายก็คือประเภทภาคเรียนฤดูร้อนนะครับ Summer Preschool ที่จะจัดในหลังการปิดภาคเรียนที่2นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่คือโครงการทั้งหมดของเราในวันนี้ที่มาสเตอร์จะมาสื่อสารกับเรานะครับจะสื่อสารแค่ 1.1 นะครับเรื่องของ Up Skill เนาะสำหรับเด็กม.ต้นนะครับในขณะที่ตอนนี้มีบรรยากาศของการ เรื่องของกีฬาสีนะครับ ก็หลังจากกีฬาสี2สัปดาห์นะครับ มาสัปดาห์ที่3เราจะเริ่มเรียน Up Skill ทันทีนะครับในคาบ8เนาะเราจะไม่ใช้ ในสัปดาห์ที่3ในการสมัครละเดี๋ยวเราจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายใน2 week นี้เพราะนั้นขอให้นักเรียนตั้งใจฟังนะครับจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องเนาะเดี๋ยวมาสเตอร์ขอทบทวนนิดนึงนะครับเรื่องของ Up Skill คาบ8นะครับ ก็ นักเรียนสามารถเลือกได้ด้วยตัวเองยังคงตัวเดิมอยู่นะครับอะไรที่เป็นข้อดีของเทอม1มาแล้วก็เอามานำ ปฏิบัติต่อเนาะก็คือ up skill จากเมื่อก่อนที่เราจัดให้นักเรียนทั้ง4วันนะครับแต่ตอนนี้คือจะกลายเป็นว่านักเรียนสามารถเลือกได้ด้วยตัวเองนะครับ4กิจกรรม4วันเลือกได้ด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับ2นักเรียนจะเรียนในคาบที่8เนาะ ปกติเราเรียนคาบละ50นาทีนะครับแต่ในคาบที่8เราจะเรียน1ชั่วโมงนะครับก็คือ60นาที 15:50 ถึง 16:50 นะครับ แล้วก็ม.1 ม.2 นะครับค่าลงทะเบียนเรียนมันจะอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับแต่ไม่ต้องไปชำระเพิ่มเติมเนาะเพราะมันชำระในค่าเทอมเรียบร้อยแล้วนะครับในเทอม2นักเรียนจะได้เรียนทั้งหมด14สัปดาห์นะครับส่วนนักเรียนม.3 นะครับค่าลงทะเบียนเราจะน้อยกว่าน้องม.1 ม.2 เนาะม.3 จะมีค่าลงทะเบียนอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับต่อภาคเรียนนะครับอันนี้นักเรียนต้องชำระเพิ่มเติมนะครับเพราะเราไม่ได้รวมไปในค่าเทอมเนาะเพราะนั้นเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่ามีกิจกรรมที่สามารถพัฒนาเราได้ไหมนะครับส่งเสริมเราได้ไหมเนาะของม.3 สาเหตุที่เก็บน้อยกว่าเพราะม.3 จะเรียนแค่12สัปดาห์นะครับเนาะพี่ๆม.3 จะสอบก่อน นะครับสอบก่อนน้องๆม.1 ม.2 เนาะเพราะว่าเราจะปิดก่อนประมาณ1สัปดาห์2สัปดาห์นะครับเพราะนั้นค่าเรียนจะไม่เท่ากัน เข้ามาสู่ภายในนะครับ Up Skill ที่เราจัดตอนเย็นมีกี่ประเภทประเภทของมันก่อนเราจะได้แยกออกนะครับประเภทที่1เป็น Academic นะครับเน้นทักษะทางวิชาการใน Academic มี2ประเภทเล็กๆนะครับ 1.1 ก็คือ Core Academic Core Academic จะเป็นประเภทที่เรียนตามโครงสร้าง ในห้องเรียนเรียนยังไงเวลาตอนเย็นเราก็จะเรียนตามโครงสร้างก็เรียนตามนั้นหัวข้อตามนั้นนะครับส่วนใหญ่จะแยกเป็นชั้นเนาะเช่นม.1 เรียนอะไรพอตอนเย็นเราก็จะมาเรียนเสริมนะครับก็คือฝึกทำข้อสอบนะครับแต่ละกลุ่มก็จะทำกลุ่มเล็กลงนะครับใครเรียนม.2 ก็จะจัดให้ม.2 เฉพาะใครเรียนม.3 ก็จะจัดเฉพาะม.3 นะครับเพราะฉะนั้นนะกลุ่ม Core Academic จะเป็นกลุ่มที่เรียนตามโครงสร้างแล้วก็แยกชั้นเรียนเรียนนะครับ ส่วน 1.2 นะครับเป็นกลุ่ม Advanced Academic เป็นทักษะวิชาการชั้นสูงนะครับอันตัวนี้คือจะเป็นการ Advanced ขึ้นเพราะฉะนั้นบาง sec จะไม่ได้แยกเป็นชั้นบาง sec จะรวมกันเลยตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูให้ดีนะว่านักเรียนต้องมีพื้นฐานพร้อม ก่อนถึงจะเข้าสู่ Advanced ได้เดี๋ยวนักเรียนลองไปศึกษานะครับกลุ่มนี้จะเน้นเรื่องของการติวเนื้อหาขั้นสูงนะครับ พี่ๆม.3 ก็อาจจะไม่ได้เรียนของม.3 ละนะครับถ้าเกิดใครจะลงเพิ่มคืออาจจะเป็นการเรียนล่วงหน้าเลยนะครับมีการเตรียม Gifted นะครับเตรียมโอลิมปิกวิชาการสาขาต่างๆด้วยนะครับปีนี้เราเปิดเพิ่มเยอะแยะเลยนะครับเกี่ยวกับตัว Advanced Academic นะครับ ส่วนประเภทที่2ถ้าใครไม่ชอบเรื่องของ Academic เนาะหรืออาจจะเลือก Academic เป็นบางวันนะครับก็มีอีกประเภทหนึ่งให้นักเรียนเลือกคือกลุ่ม Soft Skill Soft Skill ก็คือทักษะ ที่เน้นเรื่องของการปฏิบัติเนาะเรื่องของกิจกรรมกลุ่มนะครับเราแยกทั้งหมด9กลุ่มเนาะ Soft Skill ตอนนี้เราเน้นทักษะชีวิตทักษะอนาคตเนาะทำงานกันเป็นทีมนะครับความคิดสร้างสรรค์พัฒนาความเป็นเลิศเน้น Active Learning ก็คือเน้นการลงมือปฏิบัติ มีกิจกรรมต่างๆน่าสนใจเยอะมากๆนะครับปีนี้คุณครูออกแบบกิจกรรมเยอะมากๆนะครับ แต่แบ่งเป็นกลุ่มแล้วได้9กลุ่มนะครับกลุ่ม Art Design นะครับกลุ่ม Dancing Music นะครับ กลุ่ม Hobbies and DIY กลุ่ม Language and Culture นะครับ กลุ่ม Lifestyle ก็ยังมีทักษะทางด้านวิชาการก็คือเป็นของ Science Math นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ Academic โดยตรงนะครับ เน้นการปฏิบัติก็คือ Science Math เพิ่มมา เรื่องของ Sport Club นะครับ เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็เรื่องของ Thai Culture นะครับ ตัวนี้เป็น 9 กลุ่มนะครับที่เราจัดกลุ่มให้ แต่ในละกลุ่มก็มีกิจกรรมย่อยๆ อีกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวนักเรียนต้องลองไปดูเนาะ เดี๋ยวมาสเตอร์จะบอกให้ไปดูที่ไหนนะครับ รายวิชา Up Skill ที่เปิดในภาคเรียนที่2นะครับ มันมีอะไรบ้าง หรือจะได้ไปดูตรงไหนนะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดของแต่ละ Up Skill ได้นะครับ2ช่องทาง 1 ก็คือเดี๋ยว ข้อมูลชุดนี้นะครับจะถูกอัปโหลดไปให้นักเรียนศึกษาอีกทีหนึ่งเป็นเอกสารตัวนี้นะครับ นักเรียนสามารถยิง QR code ตัวนี้ไปได้ หรือนักเรียนสามารถกดเข้าไปในลิงก์ที่เรามอบให้ตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน้าตาของลิงก์เป็นยังไงนะครับเพลินนักเรียนมีเวลาศึกษาแค่วันนี้วันเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์นักเรียนจะต้องมีเวลาเลือกละนะครับ เพราะนั้นการศึกษาเดี๋ยวนักเรียนเข้าไปในเว็บไซต์ในลิงก์นี้ได้นะครับ หรือจะยิง QR code ไปได้เดี๋ยวมาสเตอร์ลองกดให้ดูนะครับ นักเรียนเข้ามานักเรียนจะเจอตัวนี้นะครับ MC Academic Course จะเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการลงทะเบียน แต่ตัวนี้ยังกดอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เอาลิงก์ลงทะเบียนลงนะครับ ในส่วนที่2นะครับก็คือการศึกษา รายละเอียดกิจกรรม Up Skill นะครับระดับม .1 ถึงม .3 เนาะนี่คลิกที่นี่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลองคลิกดู ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดนะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ ตอนนี้จะเป็น Up Skill ของเทอม2นักเรียนเห็น 4 ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันแรกคือกิจกรรม Up Skill วันจันทร์ที่เปิดนะครับ ส่วนตัวนี้คือวันอังคารที่เปิดได้ทั้งหมด วันพฤหัสที่เปิดได้ แล้วก็วันศุกร์ที่เปิดได้ นักเรียนเข้าไปศึกษาอย่างนี้นักเรียนก็กดเข้าไปสมมติว่ามาสเตอร์เข้าไปวันจันทร์อยากรู้วันจันทร์มีอะไรบ้างนะครับ พอเข้าไปวันจันทร์เสร็จก็เหมือนที่มาสเตอร์บอกนะครับ กลุ่ม Academic Skill นะครับจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนเนาะ ส่วน Core Academic อาจจะมีแค่นี้เห็นไหมครับทางซ้ายมือจะเป็น Core Academic นะครับ คณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ ภาษาไทยทบทวนตัวนี้เราแบ่งมาละ น่าจะเป็นกลุ่มของ Core นะครับ Core Academic ก็คือตรงกับโครงสร้างเดิมนะครับ ส่วนกลุ่มทางขวามือจะเป็น Advanced Academic นักเรียนสังเกตนะครับเห็นไหมคนเก่งภาษาไทยเคมีชิวไปไหนตัวนี้จะเป็นกิจกรรมที่เสริมทักษะจะเป็นระบบ Advanced หน่อยนะครับที่จะทำให้นักเรียนเกิดกระบวนการเพิ่มมากขึ้น นักเรียนเข้าไปดูได้นะครับอย่างมาสเตอร์ยกตัวอย่างให้มาสเตอร์ว่าAdvanced Academic มาสเตอร์สนใจสมมติมาสเตอร์สนใจวิศวะนะครับวิศวะมต้น อยากจะเตรียมพื้นฐานความเป็นวิศวะมาสเตอร์ลองกดตัวนี้ดูมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอกดเข้ามานักเรียนก็จะได้เห็น โบชัวนะครับ อันนี้จะเป็นทักษะวิศวะสิ่งที่นักเรียนจะต้องดูครับหนึ่งก็คือเข้าไปเรียนแล้วได้เรียนรู้อะไรนะครับสองชั้นไหนที่เขาจะเปิดนักเรียนสังเกตนะครับ ตรงนี้เปิดคุมเลยม .1 ถึงม .3 ก็แสดงว่าถ้านักเรียนเป็นม .1 เข้ามานักเรียนเลือกตัวนี้ได้ ถ้าม .2 เข้ามาก็เลือกได้ม .3 เข้ามาก็เลือกได้ อย่างเงี้ยคือแสดงว่าเขาสอนคุมตั้งแต่ม .1 ถึงม .3 เป็นพื้นฐานเรียนรวมนะครับ แต่ถ้าเกิดนักเรียนคลิกเข้าไปแล้วมาเจอเป็นเฉพาะม .1 เฉพาะม .2 เฉพาะม .3 ก็จะเปิดตามนั้นนะครับ จะเปิดตามนั้นนักเรียนต้องค่อยเข้าไปศึกษาเนาะมาสปิดก่อนนะครับ ด้านบนนะจะเป็น academic skill นะลูก แต่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนักเรียนกลิ้งลงมามันก็จะกลายเป็นกลุ่ม soft skill เห็นไหม soft skill ก็จะแบ่งออกเป็น 9 กิจกรรม นะครับ มี lifestyle science math เทคโนโลยีเห็นไหมครับก็แล้วแต่นักเรียนจะสนใจอะไรสมมติว่ามาสเตอร์สนใจเรื่องของ Hobby and DIY มาเอาอะไรดีนะครับ สมมติว่ามาสเตอร์สนใจเรื่องของ โอริกามิพับกระดาษแสนสนุกมาสเตอร์ก็ลองกดดูว่าครูอะไรสอนว่ามีเนื้อหาเป็นยังไงนะครับ เปิดมาตรงนี้เป็นโอริกามิพับกระดาษแสนสนุกเป็นครูแพรสอนนะครับ เปิดสอนทั้งม.1 ถึงม.3 เลยนะครับ อันนี้คือบอกได้ด้วยว่าเปิดทั้งวันจันทร์และวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ คำอธิบายรายวิชาก็จะมีนะครับว่านักเรียนจะได้เรียนรู้อะไรเนาะอันนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็จะมีค่ากระดาษที่เป็นกระดาษลักษณะเฉพาะของโอริกามิเนาะคนละ 50 บาท ก็ต้องคำนวณดูว่าโอเคพร้อมที่จะจ่ายไหม50 บาทแลกกับกิจกรรมตัวนี้นะครับนักเรียนเข้าไปศึกษาดูได้ ศึกษาดูได้ทั้งหมดนะครับนี่คือเฉพาะวันจันทร์นะนี่คือเฉพาะวันจันทร์นะครับถ้าถอยไปนะครับนักเรียนสามารถไปดูกิจกรรมของวันอังคาร วันพฤหัสวันศุกร์ได้ทั้งหมด นี่คือช่องทางที่นักเรียนจะสามารถเข้าไปดูได้มาเซย้อนกลับมาตัวนี้ก่อน เนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนมีเวลาหลังจากนี้นะครับเข้าไปศึกษาได้นะครับ ทั้ง 2 ช่องทางนะครับ QR code แล้วก็ผ่านลิงก์เนาะตอนนี้มาสรุปนะครับสรุปกิจกรรมที่เปิดในแต่ละวันนะครับ วันจันทร์เปิดได้ทั้งหมด 70 up skill 70 กิจกรรมเลยนะ มี 70 ให้เลือกนะครับ70 กิจกรรมให้เลือกเดี๋ยวมาดูต่อว่านักเรียนมากน้อยแค่ไหนที่ลงนะครับ อันไหนที่น้อยที่ไม่สามารถเปิดได้เราก็ต้องปิดไปนะครับ แต่วันจันทร์เปิดทั้งหมด 70 up skill วันอังคารเปิดทั้งหมด 83 up skill โอ้เลือกกันตาเหลือกเลยทีนี้นักเรียนต้องไลท์นักเรียนต้องเลือกดูเลยนะ 83 เลือกได้แค่1นะลูก 83 เลือกได้แค่1นะครับ วันพฤหัสเปิดทั้งหมด 75 up skill ส่วนวันศุกร์เปิดทั้งหมด 56 up skill หน้าที่ของเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูก่อนว่าแต่ละวันเปิดกิจกรรมอะไรบ้าง พยายาม list ไว้ว่านี่คืออันดับหนึ่งที่อยากเลือกต่อแต่ขอให้สำรองไว้สัก 2-3 อันเนาะอันดับ 2 อันดับ 3 ทิ้งไว้ก่อน เพราะถึงวันพรุ่งนี้มาเวลาเข้าสู่ระบบการเลือก เข้าไปปรากฏว่ามันเต็ม เดี๋ยวจะมัวช็อกอยู่นะครับ ถ้ามันเต็มรีบเปลี่ยนแผนนะครับ ลงตัวที่ 2 ไปก่อน ลงตัวที่ 3 ไปก่อนนะครับ แล้วตัววิชาตัวนั้นอ่ะมันอาจจะเปิดในวันอื่นก็ได้ เราก็จะได้รีบวางแผนให้ถูกเนาะ ใช้เวลาในการศึกษาข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะเลือกจริงนะครับ แต่ละกลุ่มนะครับ สามารถเปิดได้ที่กลุ่มแต่ละกลุ่มที่จะเปิดได้นะครับ จะต้องมีสมาชิกไม่ต่ำกว่า 10 คนเห็นไหมเราไม่ได้กำหนดจำนวนสมาชิกเยอะนะ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า 10 คนจริงๆ เราต้องขอปิดนะครับ เพราะว่ามันเยอะเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาพรรคพวกรวมกันสมัครให้ได้เกิน 10 คนไว้ก่อนนะครับ หากกลุ่มใดถูกปิดนักเรียนฟังนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราใช้เวลาวันเสาร์วันอาทิตย์ในการลง Up Skill ทั้งหมด ถ้ากลุ่มไหนมันมีจำนวนสมาชิกไม่ถึง 10 คนแสดงว่ามันจะถูกปิดนะครับ นักเรียนรู้ตัวเลยถ้ามันถูกปิดนะครับทำยังไงนะครับ ก็คือวันจันทร์ที่ 31 นะครับ ก็คือหลังจาก Sport Day วันจันทร์แรกนะครับที่มาโรงเรียนนะครับ onsite ก็รู้ตัวแล้วว่ากลุ่มถูกปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะประกาศนะครับว่ากลุ่มไหนที่ถูกปิดแล้วนักเรียนต้องมาเลือกใหม่ ก็วันจันทร์วันแรกเลย ให้นักเรียนมาติดต่อที่ห้องวิชาการเพื่อลงเลยนะครับ ลงตัวใหม่เลย พอลงตัวใหม่เสร็จนักเรียนจะได้เรียนในวันจันทร์เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ศึกษาดีๆ กดดีๆนะครับ อย่ามือลั่นนะครับ อ่านอ่านอ่านไปไม่ทันอะไรกดนะครับ เพราะเราจะไม่อนุญาตให้ย้ายกิจกรรม โอ้โห เทอมหนึ่งนี่มาย้ายกันจนถึงครึ่งเทอมเลยนะครับ กลุ่มที่เคยเปิดได้จาก 10 กว่าคน 20 กว่าคนนะครับ พอมีคนออกคนออก มันก็เลยกลายเปิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นศึกษาดีๆ เราจะไม่อนุญาตให้ทำการย้ายกิจกรรมนะครับ เนาะม.1 ม.2 ก็จะมีทางเลือกค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับม.3 ต้องตัดสินใจนะลูก เพราะว่าม.3 ม.3 ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะเรียนหรือไม่เรียนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจกิจกรรม ทั้ง academic และ soft skill ที่มันเป็นการเรียนล่วงหน้า นักเรียนก็ลงทะเบียนได้เนาะ อ่ะ เรื่องการเข้าเว็บไซต์เมื่อกี้มาสเตอร์อธิบายแล้วให้ดูของจริงแล้วด้วยนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเจอวันก็เลือกวันนะครับ พอเลือกวันเสร็จก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนเลือก นักเรียนก็ศึกษาศึกษาไว้ก่อน แล้วก็ติ๊กไว้อะว่าจะเก็บอะไรที่จะใช้เลือกต่อเนาะ อ่ะแนวทางการสมัครคาบ8นะครับ การสมัคร Up Skill มาสเตอร์ขอแบ่งออกเป็น2ชุดนะครับ ชุดที่ 1 คือม .1 ม .2 ก่อนนะครับม .1 ม .2 นะครับ ก็ง่ายๆ มีนักเรียนนะครับ แล้วก็การลงทะเบียนก็ฝ่ายวิชาการที่ต้องเกี่ยวข้องเนาะทำอะไรบ้างนะครับ ภายในวันนี้เนาะ ภ <laughs> ายในวันนี้เท่านั้นนะครับนักเรียนได้ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ เราจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้นะเสาร์อาทิตย์นะลูก เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าช่วงที่เป็นกีฬาสีฝ่ายวิชาการจะต้องมาจัดละว่ากลุ่มไหนเปิดได้หรือเปิดไม่ได้ ต้องเรียนที่ไหน ครูคนไหนจะไปช่วยดูแลเป็น TA อะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลา เราจะรับสมัครแค่ 2 วันนะครับ เสาร์อาทิตย์เนาะ ลิงก์นะครับจะถูกส่งไป 2 ช่องทาง 1 ก็คือช่องทางของเพจ Upskill มันจะไปขึ้นตรงนั้น นักเรียนเข้าไปกดตรงนั้นได้ 2 อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เราก็จะส่งไปให้ครูประจำชั้นของแต่ละคนนะครับ เอาไปขึ้นไลน์ห้องนะครับ เวลาสตาร์ทพร้อมกัน 8 โมงตรงนะครับ 8 โมงตรงจะเริ่มลงทะเบียนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นฝ่ายวิชาการก็จะนำผลที่ได้มาจัดนะครับ มาจัดกลุ่มนักเรียนเนาะก็คือ 24ถึง28 ภายในอาทิตย์หน้า เพื่อที่จะให้นักเรียนทันเรียนในวันที่ 31อ่ะ เป็นไงเงี้ย ง่าย ๆนะครับ ส่วนม.3 ม.3 ความจริงรูปแบบทั้งหมดจะเหมือนม.1 2 เลย เหมือนทุกอย่างนะครับ วันนี้ศึกษาพรุ่งนี้ลงทะเบียน 24ถึง28มาสเตอร์จัด กิจกรรมจัดกลุ่มจัดห้องเรียนนะครับ แล้วก็เริ่มเรียน 31 เหมือนกันเป๊ะ แต่เผอิญของม.3 นะครับ ค่าเรียนมันไม่ได้ถูกรวมอยู่ในค่าเทอม นักเรียนต้องไปจ่ายค่าเรียนเองนะครับ เพราะนั้นนะจะถูกแยกออกไปเนาะม.3 นะครับที่สนใจจะลงทะเบียนนักเรียนลงทะเบียนก่อน จ่ายเงินจ่ายทีหลังนะครับ ลงทะเบียนวันที่ 22 23 ก่อน ถ้าใครสนใจนะครับ นักเรียนก็ไปเปิดในระบบสวิตไปจ่ายเงินนะครับ ในระบบสวิตเนาะก็ เขาจะมีให้เลือกนะครับว่าจะเลือกจ่ายในรูปแบบไหนแล้วก็มันจะมี QR code เข้ามาก็สามารถยิง QR code ได้โดยที่ไม่ต้องมาโรงเรียนนะครับ ให้เวลาชำระค่าเรียนของม.3 คือ 1-30 พฤศจิกายนนะครับก็คือ1เดือนหลังจากเลือกลงทะเบียนเรียนละนะครับก็มีเวลาจ่ายเงินอยู่ที่ 1-30 พฤศจิกายน นี่คือของม.3 นะครับก็รูปแบบของการจ่ายเงินน่าจะคล้ายๆเทอม1เนาะผ่านระบบสวิตช์ลูกเข้าไปกดในระบบสวิตช์นะครับแล้วก็สามารถเลือกได้แล้วมันก็จะทำเป็น QR code ให้เราก็ไปยิง QR code ในการชำระเงินได้ แค่นี้เองหลักการง่ายๆนะครับ ใครไม่สะดวกในการจ่ายผ่านระบบสวิตช์นะครับก็ มาติดต่อโดยตรงที่การเงินก็ได้นะครับก็ มี2ช่องทางนะครับ1ถ้าต้องการผ่อนชำระติดต่อการเงินได้เลยนะครับ2ถ้าไม่ผ่อนชำระอาจจะชำระล่าช้าก็ได้ทำไมเราต้องแจ้งอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าเกินกำหนดทุกอย่างนะครับแล้วไม่มีการแจ้งมาเราจะตัดชื่อออกทั้งหมดนะครับแล้วก็จะได้ดำเนินการเท่าที่มีอยู่เลยนะครับเพราะนั้นนักเรียนที่ทำการยกเลิกการเรียนหรือไม่ดำเนินการชำระตามเวลาที่กำหนดนะครับเราจะคิดการเรียนเป็นตามวันเลยนะเข้าเรียนกี่ครั้งนะครับก็จะคิดตามนั้นนะครับแล้วก็ มีค่าดำเนินการอีก250บาทคิดดีๆก่อนเลือกนะครับคิดดีก่อนเลือกเนาะปีนี้กิจกรรมค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่วิชาการมีเรื่องสื่อสารมีเพียงเท่านี้นะครับหมดละ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ก็จะ มีการบันทึกเนาะเผื่อให้สำหรับตอนนี้มันมีนักกีฬาหลายคนที่ไม่ได้ฟังในวันนี้นะครับเขาก็จะได้มาศึกษาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าใครมีคำถาม ใดๆ เรา คงต้องถามคุณครูแล้วก็ยิงมาทางไลน์ นะครับเพื่อจะได้ตอบคำถามนะครับ โอเคของม.1 ยังไม่มีอะไรนะครับ ของม.2 จอห้อง2ดับอนาถไปแล้วค่ะอ้าวแสดงว่าม.2 ห้อง2ไม่ได้ยินละทางนั้นต้องสื่อสาร2/2นะครับอาจจะต้องกลับไปดูรูปแบบเนาะเพราะว่าคืออย่างนี้ถ้าสื่อสารไม่ชัดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะกลายเป็น2/2ที่ไม่ได้เข้าเลือก up skill แล้วถ้ามันเต็มก่อนอ่ะมันเราเปิดเพิ่มไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นฝากห้อง2/2เดี๋ยวอาจจะต้องส่งลิงก์ไปให้เด็กนะครับเพื่อไปศึกษาทีหลังเนาะความจริงศึกษาไม่ยากมันไม่ยาวเนาะแล้วเดี๋ยวเอกสารชุดนี้เดี๋ยวผมส่งให้คุณครูในไลน์ห้องทุกห้อง นะครับไลน์ของห้องนักเรียนของคุณครูได้นะครับ ตอนนี้ม.2 ยังไม่มีอะไรม.3 ม.3 ไม่มีคำถามใดๆมา น่าจะชัดเจนนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับเหมือนเดิมเนาะเพียงแต่ตอนนี้อยากให้นักเรียนใช้เวลาในการไปศึกษากิจกรรมให้ดีนะครับฝากคุณครูด้วยเนาะทั้งห้องเรียนที่ฟังพร้อมกันวันนี้นะครับและที่ไม่ได้ฟังเนาะฝากเดี๋ยวเราจะฝากไป2อย่างนะครับ1ก็คือลิงก์ที่สามารถเข้าดูย้อนหลังได้เดี๋ยวมาสเตอร์โยกำลังจะทำให้นะครับส่วนของเอกสารเดี๋ยวผมจะเซฟเป็น PDF แล้วก็ส่งไปให้คุณครูเพื่อให้ส่งต่อให้นักเรียนและผู้ปกครองนะครับทั้งนั้นวันนี้นะครับฝ่ายวิชาการมีเรื่องชี้แจงเรื่องของ Up Skill เพียงเท่านี้เนาะ ขอให้เราตอนนี้ก็เตรียมตัวเดี๋ยวพี่ๆคงจะมารับเราไปซ้อมกีฬานะครับ ไปเชียร์เพื่อนๆนะครับ วันนี้แข่งประเภทลานนะครับ วันแรก โอเคครับถ้างั้นมาสเตอร์มีเรื่องชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ